นี่ขยับอบไปไหมอันนี้
มันออกได้ไหม
เล่น
มาลิเริ่มดื้อแล้วครับตอนนี้
มะลิวิ่งได้แล้วมะลิดื้อเลย
นี่
ทำท่าจะกินแล้ว แต่ยังกินไม่ได้
นี่พี่ควานช้างครับ
มะลิเหมือนกำลังจะหลับเลย
น้องมาลิกำลังจะกินแต่ว่ายังกินไม่ได้ เพราะยังทำไม่เป็นเลย
น้องมะลิน่ารัก
น่ารักมากเลยอะ ลูกจับได้แล้วไม่เหมือนกับแม่เลยเนาะด้วย
พอมันโตมันก็เหมือนเอง
พอมันโตมันก็เหมือน
มะลิ
ป้านั่งตรงนี้บนนั่งตรงนั้นนะ นี่ มาเฝ้าดูมาลิอีกแล้วนะครับวันนี้
นั่นนี่นะที่มาเล่นนี่
ดื้อแล้วนะ
ดูโอ้ นี่เล่นนะด้วย ไม่มาละเมื่อคืนนอนไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ดูวิ่งไปวิ่งมา
มาลินะ โอ้ยมาลิเริ่มสนแล้วเนาะอัน
ว่ามันทำไมมันทำแบบนั้น
ไม่รู้อ่ะนั่น ก็ยากขึ้นมาอยู่บนหัวเลย
เขาไม่ให้ยุงกัดหรือเปล่า
ใช่ โอ้ยยุงกัดไม่เข้าอ่ะหนังช้างอ่ะ
แต่ว่าตัวใหญ่น่ากลัวมากเลย
เดี๋ยวอานาเดี๋ยวให้อานาแล้ว ดูดิ เล่นไม่เล่น
นี่แม่เขาโกรธไหมนี่แบบนี้
ฮะ
แม่เขานี่
ไม่ได้เอา
ไม่เป็นอะไรนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นอะไรชัวร์นะ เสียวเหมือนกันนี่
มีความไม่เป็นไรแหละนี่ตัวนี้ มีความอยู่ไม่เป็นไรตัวนี้
ป้ามานี่คุณเคยวิ่งออกตรงนั้นเลยไหม
โอ้โห พ่นน้ำพ่นน้ำพ่นน้ำหอมตกใจ นี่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 ก็อาบน้ำนะครับก็อาบน้ำ นี่ นี่
ตกใจหมดเลย
นี่นี่อาบน้ำอาบน้ำโอ
ขอ้โทษนะ
หาดูยากครับหาดูยาก
ขอโทษนะ ขอโทษนะ
เอาเลย
เนี่ยให้เสร็จแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ครับ
ไม่ได้ทำอะไรอะนะ
มันจะกินนมแม่มันหรือเปล่า
ไม่ว่า
เอ้ยแม่นะไม่มี
นี่เมื่อกี้ก็อาบน้ำนะครับก็อาบน้ำ
อย่าพ่นน้ำมานะ
นี่ ป๊าก็เสียวเหมือนกันหมด
เป็นง่วงอุ้ยน้ำ
นี่ นี่นะ
น้ำกระเด็นเลย
ป๊าป้าถ้าเขาเก่งหมูนี่เขาโกรธเราหรือเปล่า
ใช่นี่ ดูหูป๊าก็เสียว
ป้า ป้าทำไม
ขาสั่นหมดแล้วเนี่ยเตรียมตัววิ่ง
ไม่ต้องสั่น
หูมันขาดอะดิ
เลยนี่ นั่งแบบนี้เตรียมตัววิ่งเลยนี่ โอ้ไม่ได้ขาด
หูมันทำไม อย่านะอย่านะ
โอ้ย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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มัน เหมือนมันชี้แบบว่าเจ้าออกไปเดี๋ยวนี้นะ ดีนะไม่ชี้โบส
น้องพี่น้อง มันง่วง
กินชิวเลยไม่มีใครไปแย่งบอสก็กลัวทั้งนั้น
ใช่
เอา ให้ได้ ยังไงกันได้ เอาทีละลูกเลย
ผมเธอเอาอีกแล้วเธอเปิดก่อนเพื่อนอีกแล้ว
เอา ทีละลูกเลย
ลูก
ให้นี่ให้นี่เลย
พี่ ช่วยเข้าไปอยู่ใกล้ๆด้วย
ให้มา
เออ เออ
ใกล้ๆเลยมาเอามา
เออ
บดไม่กล้าบดไม่กล้าบดของไม่ไป
เอาไปยับแล้วรู้ไปยับแล้วเอามา
เออ
มา
อ่ะ
ไปไปให้ไป
มาลิกินนมแม่มันอยู่
ไปให้ไปไปให้ไป
นี
ไปเอาไป่
หอมนี่เป็นคนที่เปิดก่อนเพื่อนตลอดเลยเพื่อนก็ไม่กล้า
ระวังนะผมระวังนะนี่เอาเขาปอกเขาปอกไม่เขาไม่ได้กินทั้งเปลือกเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมอยู่ ไม่เป็นไร
อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ย
เขาปอกด้วยเหรอปะ
ไม่ไปให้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 มาแล้วมาลิ
เฮ้ย มาลิเดินออกมาแล้ว
มาลิมาลิโอ้ออมอย่าต่อยไหมออมอย่าต่อยเยอะออมอย่าต่อยเยอะมาลิกินด้วยเหรอ
มาลิมาลิ
ไม่เกไม่เป็นนี่ครับ
มาลิมา
อ๋อ
ประมาณ5 เดือน6 เดือนเกเป็น
โอ้5 เดือน6 เดือน
ครับ
ไหนอ่ะ
โอ้
อืม
มันกินน้ำเกลือกันเหรอ
ให้เนาะ
อืม
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเหรอ
ครับนั่งดูเขาให้ก็ได้ครับ ผมกลัว
ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้
เอาไหม
เอา
ให้ดีๆไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้โหผมชอบเธอหยอกช้าง
ไม่มีปัญหา ให้ดีๆให้ดี
เอามาให้ดีๆ
ให้ดีๆไม่ตกใจอ่ะ
ตกใจ
อย่าตกใจอย่าตกใจ
โอม
มาแล้ว
เอา
มาแล้ว
หอมหอมให้ดีๆลูกเดี๋ยวก็
ไว้น้ำ
เออ
อะไร
น้ำช้างไงน้ำที่งวงช้างเมื่อกี้อาบน้ำไง
อีแม่
ไอ้นั่นนั่น
ให้แม่
อ๋อมาแล้ว เห็นไหมเขาขอแล้วนั่น
ขออีก
โอ้
นั่น
ไม่เขาเร็วเขาขอแล้วเหนียวมือ
ฮะ เดี๋ยวค่อยล้างลูกค่อยล้าง
เขาขอแล้ว
เขาขอแล้วเห็นไหม
น่ารักแต่ก็ไม่กล้า
ไหนอ่ะ สงสารช้างอ่ะลูก
ให้เหมือนมังกรดิ
ใช่เออนี่ไงเขากินแล้วเห็นไหม นี่ นี่
ได้แล้ว
เฮ้แม่เฮ้แม่ไม่ท่าอะไรใช่ไหม
เออ เขาไม่ทำอะไรเห็นไหม น่ารักจะตายคุณแม่คุณแม่พังคุณแม่ทองนี่
คุณแม่ท้องลูกชื่อมะลิ
ใช่คุณแม่ทองลูกชื่อมะลินี่
มันเหมือนหน้ามันชิวๆเลย
ชิวๆดิเขารู้ว่าเราไม่ทำอะไร
มันกินชิวๆดิ
นี่
นางวัว
แต่ว่าถ้าเขารู้ว่าเราทำมันวิ่งไล่เรา
นี่
มา เดี๋ยวให้มา ให้อาปาเลยนะให้อาปาเลยนะนี่นี่ดูดินี่ดูลุนนะดูลุนนะให้อาปาเบาๆเลยมา
เอา
มาไม่เป็นไรนะมาดูอยู่มา
เอาลุงดูอยู่ลุงดูอยู่ไป
ดูอยู่มาให้เบาๆเลยนะให้เบาๆเลย นี่จะไหมอ่ะเอาให้นี่แหละ
อ๋ออมอย่าหัวเราะแบบนั้นแมว
เอาเบาๆเลยให้นี่ ให้แม่ไม่ทำอะไรใช่ไหม
เออเดินออกมาเดินออกมาเดินออกมาอย่าไปเข้าใกล้ลูกแมว เดี๋ยวมารีออกมาเองมารอตรงนี้มารอตรงนี้ลูก
เดี๋ยวเอามา
มาลี
เออเดี๋ยวมารีออกมาเองเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรก็ยังจับช้างได้
มันน่ากลัวมากเลย
ไม่น่ากลัวเลยเนาะ
เออ
เธอไม่น่ากลัวกับกู
เอ้ยกูว่าทำอะไรอ่ะ
พี่น่ากลัวไหม นี่
น่าเกรงขามมากเลยตัวใหญ่เริ่มเทิ่มเลย